สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ วันนี้พามาชมสวนองุ่นครูก้อยนะคะ ที่บ้านหนองบัวน้อย ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศในสวนกันนะคะ ในสวนก็จะมีองุ่นหลายสายพันธุ์นะคะ นี่ก็จะขายโลละสองร้อยค่ะ เรามาซื้อที่สวนนะคะ ก็ตัดสดๆจากต้นเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลย
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
เอานี้
ได้เลย
ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือวิธีตัดนะครับ อันนี้พันธุ์ แบล็กโอปอ
ค่ะแบล็กโอปอถ้าไม่มีเมล็ดก็คือเป็นแบล็กโอปอค่ะ
อืม
ยังชิมได้อันนี้เขาชิมไปเยอะแล้วนะคะ มันก็เลยจะแหว่งแหว่งหน่อย <laughs> ชิมได้เลย
อืม ชิมได้เลย ชิมได้เลย
หวานไหมคะ
อืม อันนี้หวานแล้ว
ค่ะ
อืม
สีดำไร้ไร้เมล็ดไหมคะ
ดำ มาไม่มีเมล็ดเลย อร่อย
ค่ะ
สดๆจากสวน
สดๆจากสวนปลอดสารค่ะ เพราะว่าสารเคมีที่เราใช้อะเราใช้ตอนที่เลี้ยงต้นใช้จริงๆค่ะ ไม่
โอ้ย
คือค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
ราคาองุ่นเราก็เริ่มต้นที่สองร้อยนะคะ กิโลละสองร้อยบาท จะตัด หนึ่งพวงสองพวงก็ได้ ไม่ถึงกิโลก็ได้นะคะ แล้วก็คิดราคาให้กิโลละสองร้อยนะคะ
อืม
ทั้งหมดเลย
แบบนี้แล้วเขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะคุณสีสีสวยจัง
อันนี้เป็นนิ้วแม่มดค่ะ
อืมนี่พี่ชอบอยู่สีนี้
<laughs> แต่ว่ายังไม่สุก
อัน อันอันนี้ อันนี้เสียแม่เลยตัวตัวนี้เป็นของลูกชายจ้องไว้ให้แต่ว่าเสียให้พี่ซิม
อืม
<laughs> แต่ว่ามันยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ
ค่ะแต่ว่า
มัน
อืม
รสชาติเพิ่นโอเคแฮง
ค่ะ
อืม
<laughs>
มันสิหอม
มันจะยังไม่สุก
อืม
หอมแล้วก็
มากค่ะ
อืมออกฝาดอยู่นิดนึงอยู่ตอนนี้
หวาน ค่ะ
ใช่ เปลือกมันหนา
ยังไม่สุกเนาะ
ค่ะ
เปลือกหนา
เปลืองนะแต่ว่ามันหอม
แต่สีสวยอ่ะ
ค่ะ ใช่
สวยแล้วก็ คนบ่เคย คือทางอื่นมันก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเขตบ้านเฮานี่มัน
มันบ่มี
มันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นมันใหม่